ก็คือวันเห็นอันเขาซอยสาวคอน,นนะทุกคนสาวคอนสาวคนกินเนาะอดใจไม่ได้ตรงมาเห็ดกินเดีย๋ยวหอบหนาีิสังเป็นของสาวคอนอแบบตุ่นํำรับมาเลยใช่ไหกันกันกนกนกนได้นะนะพันอยู่กลางสวนเด้อหอมบัพอกอะ่ะพักบัพอกอเอาอยูสวนได้เลยเนาะ วิ่อะไรเงี่ยบวงแซมกันกะไแล้วเริ่มมาแล้วแม่วันออาไปขิงกระเอกหอมชิสนใส่มักเผ็ดเด็ตตันในยังกินได้โอ้แม่วันอะไริใมักเผ็ดก่อนเน่เราต้องตักน้ำมันนาะเอาใ่ตอน อืมากึอ่เห็ดตัวอาสิเห็ดเอาเห็ดเอาแซ่บจะเผ็ดนะอ้าวอาบเผ็ดใส่เขาใสอันนั้นดีมาเผ็ดอันเปรี้ยบเนเดเนาะอัพเลยเนาะอาเพปรี้ยบเจบเเออบ่เผ็ดแต่ว่าเผ็ดแต่ว่าเผ็ดน้อยนีป้าเลยเนี่เปืนแต่ซางแต่น นี่อืมนี่ไปนี่มาผิดบไปอไนี่แหละเป็นนึ่งห,หมดอืม,ม,อนนม,มืมือนั่นก็แหงวานมือนี้ก็หมดหมากอันนี้ลลลแล้วเนียงเลยอ่อย กับมักเผ็ดโอ้ยยุงเอ้ยุงมดยุงแมงวัน้าเอาขาแบนี้เอาบวันไก่เออไก่แมวไก่เอาไปไปอีไอกไก่ไปไปเฮ้ยเฮ้ยใส่กุ้เพีหน่อยกัน มากินตอกินต่อยายสถานที่ <G ül üyor> ปูไทย <G ül üyor> ปูไทยอ้ยเก็บพักก่อนเด้อสลัดตรงนี้ก็สลัดตรงนั้นเก็บพระกันกรรมก่อนเก็บพระกันกรรมใส่เก็บสดกินสดเลยจ้าโู่โ ปบกินไปฟอนแบบโอสู้เขาปื้ดพิงออกตินนี่นี่เก็บสดสดกินสดสดผักสดสดขนมสดสดเผ็ดแล้วก็กระว่าเผ็ดอยู่ในนึงกระว่าเผ็ดอยู่นี่ต้องเผ็ดมากเลยนะเอาเอาเอา โอ้ยเมียงมันสั่งมันเตออ,อใส่ผักเลยใส่มักเผ <Sorry S 2> ็ <Sorry S 2> ดสอรี่เด้อสอรี่เด้อเอื้อมแล้วกินบุหัดสิบคำเออบะหมีนเอื้อมคำน,นี้จุกจุกอ,อืม บราต้องกินใส่มือดีกว่าบัวนี่แหละอือเรามากินซีดเราพวสร้างอีว่าเลยจักแมงวันจักแมงเมีวจักแมงเมีวจักแมงมุ้งจักแมงไก่น,นี่คำนี้เอาปูไทยใส่ลงไปน้ำปูไทยเอากะคันอยูงมาซื้อว่าปูไทยปูลาวเยอะปูกระดูกมือเนาะอือกะทันอยู่ปูไทย แม่งวัน,นทำงาเสิ็จจะได้ลยจะเห็นคนจิ๊เลยนะจะเห็นคน,น,นอันโงเพลงอะไรเนี่ยนั่นรับไปหนอกพี่เรยมาพห่เข้ากินอันอยูไไบอย่บนบนอันบนกำลังอีลงโดยมา อันนี้และเราไบ่เผ็ดเอาลกลับอันน้เผ็ดอย่าเบิกม,มืออื่นมือคืออาดีสั่งเขาซอยอันใวโคนอันร่วมทาะนะมาลองกินบ่เนาะกินกัน้ำน้ำก็ม่กลัวไม่เผ็ดแล้วรต้องใส่ละนอนพุดอาทิตย์หนึ่ง อาทิตนึ่งก็มาพี่ยายบนอ้เสียงโหยคนใหญ่จะให้เขาได้ยินแชนแนเขาก็ได้ยินขเขานหะเสียงอีอองไม่เ <c ười> นี่ยนีใ่ให้กองอหมือนี่ไให้กองเหี้เสียงสางมันจะเสี อ <c ười> ืมจักหลักเลยเมงวันจักหลักเลยเข้าวหองขิงอืมบริพิตรขนาดนั้นเฮ้ยไปเนี่ย แม่ก็มาหนังข้าวเขากินอยโอ้ยเก็บผักสีสุดเลยเอบอแม่นี่ยเอาบกเอาแบเก็บผักสีได้เน่ังกินก่อนเลยมากผักสีนี่เนียม,ม,ม,มา กิบแม่ท่านอาเก็บมามันรสขกินอ่ะสชาหมากชื่อของเพียงเนี่ยจ้าน้ำหูน้ำตาไหลแล้วบาปโป้ไปกินน้ำอยู่ผุนนองผุนยังบปกินจากคำเท่านั้นมันบัวแมนบาปโป้ตัวกินได้อตัวผักแล้วเปล่า แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมัน,มนเผ็ดมากกระโ,ดโดอดผักสดใหม่ๆบ่มียาท <c oughs> ำนี้อีบซนต์เลยมันคือมืดใบทั้งทางที่มีตเบนเนาะจ<ต>มินบังไม่ ต้นไม้บางตะเมนจะเป็นบางต้นไม้จะเป็นจะไปสร้างบางต้นไม้นี่ตกดินก็เป็นองว้าวอยังกะเลวแต่กินก่อน น้ำน้ำน้ำนี่มันเผ็ดหน่อยหน่อยน่้ะลองกินกินแล้วโลนทั้งทั้งขี้มันเผ็ดองไปกินเพ่งๆใจดูเนาะกินมาม่าเผ็ดเกาหลีไหมใจมึงนะเขากินแข่งกันบ่บ่กินแข่งข่อยอเผ็ดกับมึงอืออากินแข่งเกาหลีกบบัซซได้เงินอีหน่อยว่ากินแข่งค่อยยอมเพ็กว่ามึง ข่อวเจสสสส้ายอมเพ็ดเจ้าชุดครับอ่ะยังกินได้อ่ะา่ายคลดหวหวาบหวานหวาบหวารอร่อยมากมากแต่มันแสบนะ <พ etz S 2> แต่มันเผ็ดํีดำมันอ่ะเผ็ดนะซีแดงมั <พ etz S 2> นเผียเผ็ดเอาขวดซ้ำบากเวอร์ออสซีซีสับูเสบสักซี่ดนะเออหมัก ขันข,นขันน้ำหน้าหมดแล้วดูขันหน้านี่หมดแล้วดูกระอิม่มขับกรอ,อิ่มดูอิมอมอ่มก็ไปซื้ออิม่มไปซื้อสาวพันบิ่นไปนี่เชียร์ริเตอร์ไป้องเนยว่าจะไปส่งรับปุ๋ยแม่หน,นังเนยตัวเองครับกินแล้วรปุยหนอ,อ,อถ้าปุยจะได้ยินเนาะ เขาเสียส้นอเมงวันเลือจะซ้ำป้ากินดูสุดซ้ำคนกินลนุ <c oughs> นเนาะเมื่อกี้บักไร,ไร่ายวะนางเนี่ยว่าก,กินอันทึ่งนี่ก็พอะมั <c oughs> <c oughs> นแบบนางเนี่ยมาก,กิน,นอันทึ่งนี่กระเพาะเลยซ่าขัจะกินซ้ำ <c oughs> มีเต็มน,น้ำเลือดเต็มกระบพาะปะ้าพูดก่อนเนาะ ขยี้กันคนงามเขาต้องกินเล็กๆพอกินสองคำแล้วก็อิ่มสู้อันนี้ตัดแล้วนี่ตัดแล้วกินแม่เลยมาขุกซจ้นี้กินแล้วกินบ่อยโมกันเจ้ากันกินนะ Kim. Hả? Kim Nào, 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 xua như thế Mình đùm ở mình bật Mẹ Nghe <laughs> <Đó vui> luôn <cười> <cười> phút nữa, thấy mèo Spy là... <laughs> đó vui chào hồi, đeo là Hãy Nó cho kênh Ghiền Mì Gõ ฝ <Bye. S 2> ากกดติดตามเด้อๆบายๆปิดคลิปก่อนละปุ้ยบ๊ายบายบายมือหน้าจะมากินเออมือหน้ามากินอีก